ที่พี่เหน่งบิวคนดูอ่ะให้แบบยังร็อกอยู่ตั้งแต่เพลงแรกจนไปจบโชว์พี่พี่บิวยังไง
ครับ มันต้องเริ่มจากผมต้องบิวตัวเองก่อน
ทำไงนะ
ผมก็เล่นอย่างนี้นั่นแหละ ถ้าเกิดตัวผมเองไม่มีพลังไม่รู้สึก ผมก็ feel ไม่ได้บิวไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มจากตัวเองก่อน ผมต้องมีสมาธิแค่นั้นเองก็คือนั่งสมาธิครึ่งชั่วโมงก่อนขึ้นคอนเสิร์ต
นิมนต์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เรื่องจริงใช่ไหมพี่
ไม่ได้นั่งสมาธิครับ ยืนทำสมาธิหรือว่าอยู่กับตัวเองแค่หนึ่งนาทีหรือสองนาทีถ้าเป็นไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยถึงเพราะว่าถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
อ๋อ
ไม่แต่ว่า
เดี๋ยว
เวลาพี่เหน่ง warm นี่ warm ลั่นมากเลยนะสมมติพี่นะ
อ่าผมผมผมจะ warm โหดมาก
สลัดสมมติพี่นั่งกินข้าวอยู่ เอ๊ะเฮียอะไร ตกใจจริง
เคยมีแม่บ้านทำความสะอาดห้องน้ำวิ่งออกมา ตกใจแล้ววิ่งหนีออกมาเพราะไป warm ในห้องน้ำมันมีแอคโคไง
เออ
อ่าในห้องน้ำมันมีฟัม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 อ่าเราก็จะเข้าไปก็เอเออาอาเฮ้ย
เนี่ย
เอ้ยอะไรเงี้ย แม่บ้านวิ่งหนี กลับมาก่อน
เจอเจอเจออะไรคะเจออะไร
ไม่มีเรื่องขอโทษขอโทษ จะขึ้นเวทีจะขึ้นเวทีขอโทษขอโทษ สำคัญผมว่าสมาธิเพราะเคยขึ้นไปแบบไม่มีสมาธิอะที่จำเนื้อไม่ได้
รวมพลชาวร็อก Earthquake Rock Concert Impact Arena เมืองทองธานี